เนี่ยรายการเราก็จะมา outing อะไรกันน้ำขี้สีกมากเลยบอส เหมือนเล่นสไลเดอร์ตอนอนุบาล3ก็ไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่
เราทำได้
ถามไม่ยากเดี๋ยวคุณสำรวจ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็พบกับรายการมนุษย์เพื่อน episode ที่4+5
ว้าวเราวางรถแบบไปแล้ว
แล้ววันนี้เนี่ยรายการเราก็จะมา outing
ว้าว
ที่ต่างจังหวัดตามภาษารายการที่เริ่มมีชื่อเสียง
ว้าว
เริ่มโด่งดังไป outing ที่พัทยา
ในที่สุดรายการเราก็ไม่เหมือนเธอเที่ยวไทยแล้ว
เราก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับกลุ่มเพื่อน โดยมีทั้งแคมเปญแล้วก็ mission
จะทำได้ไหม
รวมถึงคำคม
เหมือน The Face อีกแล้ว
เราจะมีขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย
เราจะช่วยตัดเลยละกัน วันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้างจ้าที่พัทยา
ไม่มีแผน
แน่นอนอยู่แล้วว่าที่ที่แรกที่เราจะไปเดี๋ยวก็คือ Walking Street วันนี้พี่จะพาน้องๆไปดูงานว่าเอ้ยที่พัทยาเขามีอะไรบ้างที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า
ว้า
มาถึงพัทยา ฝนตกถอดใจวันนี้ก็จะปิดทริปการไป Walking Street Day 1 จบแล้ววันนี้ยกทุกอย่างไปไว้พรุ่งนี้เลยแล้วกัน วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์จ้า น้องเอิร์ธฉาเบอร์01ค่ะ
บูมแบดบลัด02ครับ
ถูกต้อง
สวัสดีครับพี่เหงือกครับ
ถูกต้อ ง สวัสดีค่ะ
น้องนี่ค่ะ 04
ถูกต้อง น้องนี่04ไหนจ้าเบอร์05อ้าวทำไมเป็น00
แรงมาก
เบอร์05แนะนำตัวอีดอก
บอสซัมจ้า
และเบอร์สุดท้ายเบอร์ไข่ เบอร์0
อีฟจินจ้า
เออ
The next day.
สวัสดีจ้าเช้าวันใหม่สำหรับ episode ที่ 4 ของมนุษย์เพื่อน โอ้เช้ามากเลยเพื่อนๆดูอิ่มข้าวกันมากเลยเนาะ
เช้ามากแสงแดดแรงมากอะติแดงเหมือนตอนเที่ยงเลย
อยู่กลางหัวเนาะลูกเนาะ
ใช่
ที่พักเขามีอาหารเช้าให้ด้วยเหรอ
อ๋อไม่อันนี้เป็นแบบงาน DIY อะติ
DIY
ถูกต้อง
ไข่ไก่สดมากเหมือนเพิ่งออกมาจากจิมมี่แม่ไก่
ถูกต้อง
แล้วอันนี้ล่ะบอส ว้ายอะไรกันน้ำขี้สีกมากเลยบอส
มันมีคนกินแล้วตอนนี้ตายแล้ว
รอ
ใช่น้ำสต๊อกไก่แต่ทำจากกระดูกหมูนะ
เพลง สัตว์ เพลงนี้คืออะไร
ไม่แต่ว่าวันนี้เรามาเสิร์ฟด้วยเมนูรวมกันนะติ
ทุกอย่างใส่
ใช่ถูกต้องเป็นข้าวต้มแบบ deconstruction
ขึ้นเจลเหรอ
เป็นเจลข้าวโจ๊กต้ม
อุ้ยดูน่ากินนะจังเลยอ่ะบ่อส
ใช กินน้อยเป็นยาถ่าย
กินมากเป็น
เป็นยาระบาย
อันนี้เป็นไก่เหรอ
ใช่เป็นไก่ของตัวที่เพิ่งคลอดตัวนี้มาติอันนี้เป็นหมูของกระดูกตัวนี้เหมือนกันไม่ที่จริงเธอจะเห็นหลังฉันหลังฉันหายไปนิดนึง
เหรอสันหลังวะไปเลยเอามาทำอาหารให้เพื่อนกิน
ถูกต้อง ถูกต้อง เป็นส่วนประกอบของร่างกายฉันเองเรามาเริ่มเสิร์ฟกันเลยไหมติ
ได้บอส
วันนี้ฉันคิดว่าสำหรับอติเนี่ยแล้วถ้าธรรมดาเนี่ยมันก็จะน้อยไป
เอา simple และ special
เราควรเสิร์ฟด้วยอันนี้ดีกว่าติ feel ดั่งภาพวาด
บอส สิ่งที่กินแบบนี้ฉันนึกออกอยู่
มันสามารถวาดได้คืออะไร
ไม่กี่อย่าง
คือ
หมา มันดูแบบนี้เลยอ่ะ
เด็กได้เด็กได้
อุ้ย
ว้าย
ว้ายภาพเริ่มคุ้นๆละบอส
คุ้นตรงไหนไม่เห็นคุ้นเลย
คือบางไข่มันกินดิบไม่ได้นะ อุ้ย
อุ้ย ถ้ามันยากเราก็เสิร์ฟเป็นแบบนี้
อุ้ย แบบใหม่
แบบใหม่
high protein diet มาก
ถูกต้อง
ๆ ว้าย presentation มาก
ถูกต้องทีนี้เราจะราดด้วยน้ำซอสสต๊อกไก่ทีหนึ่ง
อุ้ยนักซอสสต๊อกไก่ว้าย
ก็เรามันยังบอกอยู่ว่าน้ำซอสสต๊อกไก่จะเอาราดบนข้าวได้ยังไงก็ต้องราดบนไก่สิ
อุ้ยเหลืออีกอย่างหนึ่ง
เหลืออะไร
คลุกรวมกัน
แต่ฉันรู้สึกว่ามันยังว่าขาดเหมือนขาดอะไรอ่ะ
เติมอีกแล้วเหรอแม่
ขาดมันเหมือนขาดอะไรสักอย่าง
ความอร่อย
<laughs> ความน่ากิน
ความน่ากิน
<laughs> แต่ว่ามันต้องมีอะไรถึงจะน่ากินนะติ
เนาะแม่เนาะ
อ่า
วันนี้เนี่ยเราก็ยังขาดวัตถุดิบที่สำคัญมากๆสำหรับทุกมื้ออาหารของเรา ที่จะฮอตฮิตมากในต่อไปนี้อันนี้เป็น secret นะลูกเพิ่งปรับปรุงสูตรใหม่เลยผงชูรส
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้อะไรอ่ะ
<laughs> น่ากินมากน้ำพริกข้างกุ้ง
ไหนรสชาติมันเป็นยังไงไหนติ
เนาะลูกเนาะ
ใส่จานน่าจะได้
เออถูกต้องรสชาติเป็นไงแม่
เต็ม10
ให้10
อืม <laughs> ใช่ถูกต้อง
<laughs> แม่ของซื้อของขาย
หนึ่งมันกรอบทำได้ดี
นะเอิญ อุ้ย
กุ้งเนี่ยทอดได้ดีกรอบมากๆเลยเครื่องถึงสุดๆหรือว่ากินจอยๆเล่นๆในระหว่างดูหนังดูละครก็ได้
ได้เลยอุ้ย อุ้ยสะเทือนใจมาก
อุ้ย
อร่อยถูกใจ
ไตถูกตัดแน่นอนค่ะ
ถูกต้อง
เป็นไงคุณอีฟ นัวไหม นี่เหรอ
ยี่ห้อเดียวกันเลย
อ๋อ เราไหน
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนน้ำเพื่อที่จะมาประกอบ activities กัน มาเล่นสวนน้ำ
ถูกต้อง
มันร้อนอากาศมันร้อนแม่ เดี๋ยววันนี้จะพามาเล่นเกมกัน เพราะว่าเราเนี่ยออก outing ทีนึงเนี่ยต้องมี activity ที่แบบสนุกสนานเหมาะกับวัยอย่างเรา
ใช
ไว่
ชาวร็อกค่ะพี่ปัง
ใช่
วัยกระดูกกำลังสร้าง
ถูกต้องไปกันเลยจ้า
ขอบคุณครับ
โอเคเราก็มาถึงใจกลางสวนน้ำละ ตอนนี้ก็หาอะไรเล่นสนุกสนุกกันระหว่างทางดีกว่า ตอนนี้เนี่ยจะมีเรา6 คน ทำยังไงดีนะ มันต้องมี mission หรือเปล่าแม่ มันจะได้สนุก
ใช่มันจะ
แม่เนาะ
จอยม่วน
เพราะฉะนั้นเราจะมาแบ่งครึ่งหันทีมกันดีกว่าว่า ใครจะเป็นใครแล้วก็ต้องมีทีมแพ้ทีมชนะเดี๋ยวกติกาค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวแบ่งทีมก่อน 3 2 1
โอ้ เอ้ย
อ้าว
เอ้ยเอ้ย เราแบ่ง
เราชนะแน่
เรียวไซบิวตี้
เรียวไซบิวตี้
คือทีม
ชื่อทีมนะลูกเนาะ
ขอคิดชื่อทีมแป๊บนึง ฉันว่านะสำหรับทีมเราก็ต้องเป็นทีมที่แบบมั่นแล้วก็มีความดุร้ายอยู่แล้ว เซเซยุกิ อีดับจบง่ายมากสำหรับทีมฉันจะตั้งชื่อว่าทีมเซนเซยุกิ ฉันจะไปฟาดให้พวกนั้นให้ตายคามือแน่นอน
แค่น้ำหนักตัวก็ชนะแล้ว
ถูกต้อง
ทีมเราชื่อทีม
ฮอ
ทีมเวิร์กลูกสาว
โอเค
แต๋ว
แปลก
ถูกต้อง
ก็มาแข่งอ่ะก็ไม่หวังได้เพื่อนไม่หวังมิตรภาพมาหวังมง
ถูกต้อง
ใครจะแข่งแล้วอยากให้เพื่อนชนะ
ถูกต้อง
ไม่มีทางจริงจ้ะเจ๊แต๋ว
แพนเค้ก
แพนเค้ก
Mission 1, start.
ก็เราจะมาเริ่มกันที่ภารกิจที่หนึ่งของเรา
เลิศภารกิจของจักรวาลเวอร์วันนี้
ภารกิจของจักรวาลเราก็จะมีการแบ่งตัวแทนของแต่ละทีมมาจับคู่กัน
อ่า
โดยเราจะเล่นสไลเดอร์ที่น่ากลัวมาก
อ่าอ่า
กติกาเกมนี้ง่ายมากขอให้เราจับคันนี้ให้มั่นเอาไว้ใครที่อยู่ลงไปด้านล่างแล้วยังไม่หลุดออกจากเบาะนี้ก็จะได้แต้มเป็นหนึ่งแต้ม
อ่า เออ เลิศ
ซึ่งเราก็แบ่งคู่กันแล้วเพราะว่ากติกาเขาบอกว่าห้ามรวมน้ำหนักเกิน180กิโลกรัมไม่งั้นเราไม่สามารถจับคู่แบบสุ่มได้เราต้องจับคู่แบบ pair match เท่านั้น
ถูกต้อง
ถูกต้อง
แปลว่าต่อให้ฉันจะต้องแบบคอหักขาหักฉันก็จะต้องชนะ
ถูกต้อง
เลิ ศ attitude ทีมนี้มันมั่นว่ะ
ฉันจะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวพี่ตื่นนั่งหน้านะ น่ากลัวมาก น่ากลัวมากน่ากลัวมากน่ากลัวมาก พี่เต้โอ้ยเร็วมาก
เราก็รอดมาได้ด้วยกันทั้งสองคนนะครับ วันนี้ถึงแม้มันจะยากแค่ไหน แต่ว่า
เนี่ยถึงแม้
เรา
เป็นคู่แข่งกันแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เราต้องตายอ่ะ
เราจะไม่ตายไปด้วยกัน เราต้องชนะด้วยกัน
ได้ครับอีกแล้วเหรอ
ทำไมเธอไม่ลงอนุน
ไม่เอากลัว
ไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
ไม่แน่จริงอ่ะ
ไม่แน่จริง
ไม่แน่จริงอ่ะ
อ่า
โอ้เดี๋ยวทำให้ดู
อันนี้ไม่มีอะไร
เลยอันนี้
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
อันนี้ง่ายมากที่เงียบมากเลยเมื่อกี้ฉันลงไปไม่มีอะไรเลย
วาย เลิศ moment bye bye นะ
นะ
รอทั้งสองคนค่ะ mission ผ่าน สบายสบาย
bye bye ทัวร์
ไปอยู่เองไม่ไปไม่ได้ช่วยกูด้วยมึงลงเร็วๆไอ้ยูวันลง น่ากลัวชิบหายมันจะตาย
จริงเสี่ยวมาก เสี่ยวแน่นอน
สระเหรอสระน้ำเหรอ
เสี่ยว สรุปคะแนนแล้วกันเนาะก็ไม่น่าเชื่อว่าทุกคนรักตัวกลัวตาย
รักสิอีดอกน่ากลัว
ทุกคนยึดแน่นมากเพราะฉะนั้นเลย ทุกคนได้เป็นทีมละ3 คะแนน
เลย
เย
เท่ากัน
้
มึงมันมีคนแพ้ไม่ได้เกมเนี้ยแพ้คือตายค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เสียวที่สุดในชีวิตฉันเลยนะ
โอ้เหรอ
เออเสียวกว่านี้ฉันไม่เคยมีอีกแล้ว
ไม่เคยมีอย่างอื่นเลยเหรอ เดี๋ยวไปเจอกันเกมต่อไปเลยดีกว่า เกมถัดไปของเรานี้มีการแบบเฮ้ย take ที่มัน long ขึ้นเมื่อกี้สั้นเกินแล้วมันแบบ little bit ไม่สะใจ เพราะฉะนั้น adventure เนี้ยท้าทายกว่าเดิม adventure เนี้ยจะแบ่งเป็นครึ่งครึ่ง3-3
ว้าว
มันจะได้ชัดเจน เพราะว่าพวกมึงสองคนอยู่ด้วยกันไม่ได้ ทีมไหนเสียงเบาที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะไป
อ่า
ก็คือต้องห้ามกรีด
วัดได้จาก ฟุต
อ่า
ต้องเดี๋ยวไปเจอเกมที่สองกันเลย
มา
เนี่ยบอสในที่สุดก็มันมาเล่นอะไรเนี่ยมันอาที่จะบอกว่านะไอ้ที่เหนื่อยกว่านี้คือไอ้ที่เล่นเมื่อกี้
อ่า
ทุกคนก็
เลิ ศ
จับแบบนี้ทัวร์มึงจับเร็วทัวร์
ว้ายน่ากลัวมาก
พร้อม
น้องชื่ออะไร
คิด
มึงไม่ออกอ่ะ
ยังไม่ทันลงเลย
คะแนนนะ
บอลต้องให้กิน
A few moments later.
ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่
เลยเหรอ
ก็ไม่ค่อยน่ากลัวดีนะที่เราเป็นแบบชายแท้1,000%ครับ
เมื่อกี้ฉันรู้สึกว่าตัวเอง hard block
เมื่อกี้ฉันแบบขอบคุณบอสซัมมากเพราะมีบอสซัมทำให้เราแน่นมากแล้วเราคิดว่ายังไงก็ไม่หลุดเพราะฉันแน่นสุด
มึงแต่ตอนวงสวิงอะกูเหมือนนึกว่าเราจะหลุดออกมาแล้วมึงมันเหมือน
จริงน่ากลัวมาก
มี
เพราะฉันทุกคนต้องกล่าวมีวันนี้เพราะใครฉันจะไม่ลืมเพราะกูเอง
ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว
ไปอ่ะไปอยู่
ว้าย
ว้าว อาตีหาย ว้าว
เหมือนแบบมานอนโซฟาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เหมือนเล่นสไลเดอร์ตอนอนุบาล3
ไม่
เหมือนอยู่ที่โรงแรม
เลิศคุณยิ้มเหมือนมีความสุขอ่ะหน้าแบบ happy เวอร์
ทีมเราชนะแน่นอนเพราะทีมพวกฉันน่ะเงียบเป็นเป่าสากเงียบกริบ0เดซิเบล
ก็แสดงความยินดีด้วยเกมที่3เนี่ยทีมเราก็ชนะชัดเจนแบบขาดลอย
ขาดลอย
เจ๊แต่ว่าโคย
มันเริ่มจากการวางแผน
ใครเป็นคนเดินแตะพื้นฮะฉันถามจริงใครแตะพื้น
คนยืนอ่ะ
มึงให้เกียรติน้ำหนักกูด้วยแม้น้ำหนักกูน้อย
มันคือการวางแผนมาแล้วว่าทีมเราอยู่หน้าสุดหมด
ถูกต้อง
ใช่ทีมเราทีมคุณหญิงคุณนาย
พวกเล่นเกมไม่เป็นเนี่ยคนที่แพ้วันนี้ จะต้องกินม็อกเทลดารา
อีกแล้วเหรอเมนูเดิม
ม็อกเทลอันใหม่ค่ะ
เอาม็อกเทล
ม็อกเทลค่ะชงใหม่ก็เดี๋ยวเจอแมตช์ถัดไปได้เลยแต่ว่าเราเนี่ยเป็น 2-1 แล้วกันเมื่อกี้2เท่า
เราจะลุ้นกันว่ากาฟิวจะรอดหรือร่วงนะคะ กาฟิว มาดู เออ มันมากโว้ว มันขึ้นมา
พื้น
เออหมายถึงว่าจากสูงสุดลงสู่พื้น
มาเล่นกันต่อไปกัน
อ่ะ
มา
มันเป็นยาก
ต่อไปเนี่ยโอ๊ย เราก็รู้สึกว่าเราเล่นอะไรที่มันชิลๆเยอะแล้วไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้ใช้ศักยภาพเท่าไหร่
อ่า อุ้ยใช้ความเสี่ยวอยู่นะเมื่อกี้
จริง ก็ไม่ค่อยเสี่ยวเท่าไหร่ไม่ได้น่ากลัวเลยธรรมดามากดาดดื่นบอสไม่มีหรอกนะกรีดการ์ดวิดไว้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวไม่น่ากลัว ถูกต้องแต่ของเราเนี่ย จุดเด่นของเราเนี่ยคือความยืดหยุ่น
flexibility
เราเนี่ยจะมาพิสูจน์ความยืดหยุ่นกันแบ่งเป็นทีมเหมือนเดิมมัทุสรและก็หอแต๋วแตก
อ่า
วันนี้จะเป็นเกมปีนป่ายป่ายปีนแล้วก็ปีนป่ายแล้วก็ป่ายปีนปีนป่าย
เออ
เราจะให้ปีนเชือกถ้าคนสุดท้ายของทีมไหนไปถึงฝั่งใช้เวลาน้อยที่สุดทีมนั้นชนะ
อ่า อ่าโอเค
อีกทีมนึงเนี่ยสามารถเป็นอุปสรรคใดๆก็ได้ในน้ำ
get อุ้ย
ซึ่งเพื่อความตื่นเต้นเพราะว่าที่ผ่านมาหอแต๋วแตกคะแนนนำ
เนาะลูกเนาะ
เพราะฉะนั้นเกมนี้มีคะแนนเกมละ50คะแนน
ถูกต้อง
ใครชนะได้ไปเลย50คะแนนต่อเกม
Significant มากถ้าชนะเกมนี้ถูกไหม
ถูกต้องซึ่งมันมีทั้งหมด3ด่านย่อย
ถูกต้อง
อ่า
ก็จะมีคะแนนรวมทั้งหมด150แต้ม
ว้าว
ตอนนี้หอแต๋วแตกนำอยู่2-1
อุ้ย
ให้มันตื่นเต้นนิดนึงแล้วกันถือว่าต่อให้แล้วกันเพราะว่าทีมมัทุรสเนี่ยมัทุสอนเนี่ยก็ดูจะยมแล้ว
<laughs> ไม่ยอมใครมายอมเดี๋ยวกูเดินเจอกู
จะเดินบนน้ำเลยเหรอ
อย่ามามั่นว่าตัวเล็กแล้วจะตัดตัดตัดได้
สปอยสามแคม
มึงไม่เคยรู้ว่าถ้าเกิดนางพันธุรัตน์ดึงจากลงเข้ามึงมาจาก
มัทุสอน
มันจะเป็นยังไงมึงคอยดู
มา
ตัวแทนหัวหน้าทีม
ไม่เป็นไรมั่นใจว่าผ่านได้แน่นอน
Mission 2, start.
2 1 ไป มึงเชือกจมไปใต้น้ำเยอะมากอ่ะมึง
มาแล้ว มาแล้ว เจ้าแม่คงคาจะช่วยอะไรมึงได้ไหม
ก็ไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่
ไม่ยากไม่ยาก เดิน
เดิน
หมุนอีกรอบนึงหมุนอีกรอบก่อนขึ้นหมุนอีกรอบก่อนขึ้น
หมุน เลิศ
ถัดไปเนี่ย แบ่งเป็นทีมเหมือนเดิมทำยังไงก็ได้ให้ balance ระหว่างแรงน้ำแรงลมและแรงอากาศ เมื่อกี้เนี่ยอ่อนให้
หล่อหล่ออ่อนจังเลย
เรารู้แล้วว่าถ้าเราจริงจังเราทำได้สบายๆต้อง
เกมมันยังไม่สนุกบอส เกิดมาเดินได้79ของจริง
มันสวย สู้สู้ เลิศ
เป็นเวลา
เก่งมาก
ฉันว่ามันถึงเวลาที่เราต้องมาสามัคคีกันแล้วนะฟิว
จริงบอส
ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ฉันอยากตีทีมชาติญี่ปุ่นตอนนี้
ฉันว่า activity ที่ดีสุดไม่ใช่การแข่งขันแล้วตอนนี้ เราควรมานั่งแช่เฉยๆแล้วก็ดูการแสดงของเขาดีกว่าเนาะอีซิมาเซ อีซิมาเซ
Final round. Fight.
ศึกตัดสินครั้งสุดท้ายกระเทยต้องคู่กับอะไรกระเทยต้องคู่กับวอลเล่อยู่แล้ว วันนี้จะมาแข่งวอลเล่บอลน้ำกันแล้วเราจะแพ้ไม่ได้ เกมนี้มีคะแนน 100 คะแนน
ใช่ strategy ของทีมเราคืออะไร ก็คือเราตัดน้องทัวร์ออกไปทีมเราจะแข็งแกร่งขึ้น
ถูกต้อง
เนี่ยด้วยการตัดน้องทัวร์ออกทีมเราแข็งแกร่งขึ้นเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแบบ
เพื่อความเป็นหนึ่งของเราทีมอนุสรณ์ขออนุญาตรวมทีม รวมทีม รวมทีม รวมทีม
รวมทีม
5 4 3 2ฮุลาฮุลาฮุลาเฮ้มนุสรณ์เฮ้
โกโก้ทำได้ไหม
เราทำได้
ทำได้ไหมโกโก้
เราทำได้
โกโก้ทำได้ไหม
เราทำได้
ทำได้ไหม
ทำได้
สุดตาโกโก้ถามไม่ยากเดี๋ยวคุณจะดู
โอ้โห ไม่รอดไม่รอดอะไรอ่ะ
เตรียมรับนะมาแล้วมาแล้ว
ลาก เออ ลากงาไปเลย เออ ไป นมยกแผงเวอร์
มึงต้องคนเดินไม่ถึงอะมาสี่มุมเราสี่มุมมึง
อ๋ออีเจ็ด
ลงพลัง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 
รวมพลังรวมพลัง
อีฟลงพลัง
หนึ่งสองสาม ไปให้มันโหลอีจิ เออ อุ้ยมันทำได้ตำนาน
จบไปอย่างสบายๆ เสียใจด้วยนะคะ น้องไม่ได้ไปต่อทีมหอแต๋วแตกชนะ
โอ้ยเป็นไงอ่อนให้เฉย
ชนะ แบบขาดลอย
อ่อนให้เฉยๆไอ้ตี
ด้วยคะแนน 151 คะแนนต่อ 2 คะแนน ก็จบแคมเปญสวนสนุกสวนน้ำกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่
A few moments later.
วันนี้เราสองคนก็จะมาปิดคลิปสั้นๆที่ร้านยำชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทยา
ถูกต้องอะติ แห่งหนึ่ง จังหวัดพัทยาเลยเหรอ
ที่เราได้มาทานแบบฉับพลันท่วงทีเนี่ยวิธีการแก้ปัญหามีไม่กี่อย่าง
คือหนึ่ง
ปกติร้านเนี่ยจะต้องมาจองคิวตั้งแต่แบบเช้าๆเลยสมัยฉันมาตอนปี
อ่ะฮะ อ่า
6
ว้าวก็คือตอนเมื่อ30
ฉันต้องมาจอง
ปีที่แล้ว
3-4 ปีที่แล้วฉันต้องมาจองคิวตั้งแต่ช่วงบ่าย
อ่า
ได้กินจริง 2 ทุ่ม
ว้าวอดทนมากเหมือนวันนี้มากเลยเธอก็ได้อดทนอีกรอบนึงเหมือนกันนะติ
เพราะว่าก็ แต่ว่าทุกวันนี้มันง่ายขึ้นเพราะว่าจ้างสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวไปอีสก่อนแล้วก็พบกันใหม่
อ่า
episode ถัดไป บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายจ้า
The next day.
หลังจากที่เราได้มีแคมเปญเล็กๆน้อยๆที่สวนน้ำคือให้ไปถ่ายรูปใต้น้ำกัน3คู่ แล้วก็เอาภาพที่ดีที่สุดของแต่ละทีมเนี่ยไปเปิดโหวตใน IG Story คะแนนโหวตน้อยสุดจะต้องขึ้นสปีดโบ๊ทรอบหาดจอมเทียนและท่าบังคับของคนที่จะได้ขึ้นสปีดโบ๊ทก็คือ
คือ
ท่าอุ้มแตง
<laughs> โอ้ยเยอะที่เฮียไม่ใช่กูแน่กูไม่ทำท่านั้นหรอก
และผู้ที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่สอง ได้แก่ แต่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  แต่แต่แต
เป็นเราดีกว่าอีจิต่ต้องเป็นเราแล้วล่ะเพราะเราจะไม่ได้เกี่ยวอะไรไง
ครูประตูกับพี่กาฟิลค่ะ
อีฟจิฉันบอกแล้วว่าให้ทำท่าประหลาดประหลาดตลกตลก
เราต้องไม่สู้ต่อ
และรายชื่อต่อไปเป็นรายชื่อผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุด
ไม่อยากขึ้นอีดโมนะทัว
ได้แก่ แต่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  แต่แต่แต่
แค่มอเตอร์ไซค์น้ำ
ครูประบอลและพี่ทัวร์ค่ะ
ได้เวลาส่งอุทัยเทวีลงน้ำละ
มีมอบรางวัลด้วยนะคะ
กลับคืนถิ่นเลยบะอุ้ย
พี่ มันพอไหมล่ะ
ขอ ให้ ขึ้นเรือแล้วความกลาง
อีสานดานอีสานดาน
ให้ปลาฉลามกัดขาพวกเธอไป
เลยเหรอ
ถึงแม้ฟ้าฝนไม่เป็นใจขอให้ฟ้าผ่าพวกเธอตายไปพร้อมกัน
เลิศ
ผ้ากา
ต่ออีกหนึ่งบท
โมทนาให้พี่ห่ม
ไว้
ทีเนี้ยหลักการคือขึ้น3ลำดับนะอันดับแรกขึ้นเรือ
2
ขึ้นอืด
3
ค่อยขึ้นฝั่ง
โอเค
ให้เรียบร้อยสุดสาครมารับแม่หน่อยลูก
เนี่ยติฉันว่าเธออาจจะตั้งโจทย์ยากไปนิดนึง
เสียงเธอไม่ไหวแล้วเงือกเนี่ยไปกินของมั่วซั่วอยู่ Walking Street อ่ะ
มันเขาเอามาฟาดปากอ่ะมึงจะไม่กินได้ไงอ่ะ
มันแสลงหมดแล้วเนี่ยเส้นเสียงพังหมดละ
เพื่อนไปกินแต่ของ Walking Street กินเยอะมากกว่าเพื่อนมันก็เลยเสียงเป็นอย่างนี้ไง
อ๋อพี่ตืออะไรมันใกล้
มันไม่ได้แมทกับทุกคนเห็นไหมมันชนเส้นเสียงพังหมดแล้วเพื่อน
อะไรใกล้ปากเขาปากหมดแล้วว้ายมันลูกสาวไปแล้ว เนี่ยที่มาของประโยคเด็ดเลย
ยังไงคะ
คนผีทะเล จริงมันมหัศจรรย์มากเลยนะกับการที่
เราห่างจากฝั่งประมาณ1 กิโลแล้วยังเห็นอยู่อ่ะ
เออจริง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 ไปแล้ว
คนนี้ก็ไม่ใช่ประเทศไทยแล้วเด้ บอสถ้าตายข้ามเขตมันเป็นสัญชาติอื่นเลยนะ
นี่นะคะตอนนี้ กับบอสซัม อยู่ที่ ทะเล
เราจะเป็นยังไงทัวร์แค่วิวนี้เราเหมือนผู้ประสบภัยมากความเป็นกับความตายทัวร์ทำไมฉันต้องมาทำ mission อะไรอย่างนี้ด้วย
มึงมันเป็นการเล่นที่แบบ
หดหู่อ่ะ
<laughs> ใช่หดหู่เห็นแล้วเศร้าอ่ะมึง
เร็วกว่านี้บอส faster
ดูเขาขับค่ะท่านผู้ชมเขาขับกันแบบนั้นได้ดูความเร็วเรือเราได้แค่20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเป็นลูกคนเดียวของพ่อและแม่
ถูกต้อง
แต่เรามาอยู่ที่นี่กลางทะเล
มรดกกูจะทำยังไงเนี่ย
ทำยังไงดี เรากลับได้แล้ว
กลับหรอกลับไปหาเพื่อนๆเราบอกว่าฉันคิดว่า mission เราน่าจะสำเร็จแล้วนะทัวร์นะ
bye bye นะเพื่อนๆ bye bye
bye bye จ้า ได้ไหมทัวร์เปิดประสบไหม
ประสบมาก
ประสบอะไรประสบภัย
ประสบภัยสุด
เลิศนะพวกเธอทำได้ไงอ่ะขับเจ็ตสกีเหมือนปั่นเป็ดเลยอ่ะเลิศมาก ความฝันของวัยรุ่นของมิตรภาพจะมีอะไรมากไปกว่าการแบบได้มานั่งริมทะเลชมวิวชมทะเลชมผู้ชายแต่จะ fulfill กว่านี้ถ้าเกิดฉันได้แบบมากับแฟน
อันนี้คือมีพัฒนาการเร็วนะ เพราะใกล้จะแต่งแล้วตอนนี้กำลังมั่นอยู่
<laughs>
ก็สำหรับ mission ก็จบลงเพียงเท่านี้ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้าปิดคลิปไปทะเลกันดีกว่ากลับบ้านกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย เนี่ยสมัยก่อนกูก็ดูดาราช่อง7คนนี้บ่อยมากเลย
ยังไงลูก
เนี่ยมึงเห็นไหมอันนั้นอะ
ใคร
ทุ่นวรนุช
ว้ายพี่ทุ่น
<laughs>
นี่ไงเขาเมื่อก่อนเขาเป็นนักร้องนะดังมากเลยเขาแสดงละครด้วย
โอ้เหรอ
แล้วเขาแบบเป็น popular เป็นดูโอที่ popular มาก
เหรอเขาร้องเพลงอะไรอ่ะ
ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาเจอที่นี่
ว้าย
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตัง
ดูไม่เสียตา ไหน
ลิปหอย
<laughs> คนเหี้ย
คืออะไรอ่ะ
เรียบหอยเหี้ยมาก
ลิปออย
เนี่ยฉันเจอดาราดังอีกคนหนึ่งแล้วน่ะน่ะเห็นไหมน่ะคนที่เขายืนถ่ายรูปอยู่น่ะ
ใครอ่ะ
บรูซ
วิ่งมาฉันเจอดาราอีกคนนึงนี่ไงเขาเป็นนักร้องด้วยนี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยแล้ว
ว้า ฟังฉัน จะมีชีวิตยังไงไหนนะไหนไหน
นี่ไงพี่แก้วแก้ววิชญานี
<laughs>